เปิดพื้นที่การสื่อสาร สีสันจากเนื้อหาที่หลากหลาย มุมมองความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง รายการที่ร่วมมือกันในการผลิต C-Space พื้นที่สื่อพลเมือง
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย ธรรมชาติดินน้ำลมและไฟ รอให้เราไปค้นดู ธรรมชาติร้อยเรื่องราวมากมาย ก้าวออกไปสืบค้นดู Nature Spy สายลับธรรมชาติ
วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลทรายขาว อำเภอพาน จังหวัดเชียงรายค่ะ
หนึ่งตัว สองตัวครับตรง
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย
อยู่บนฟ้ามันไม่ได้อยู่ในถุง
เกิดคำถามโผล่ขึ้นมาในใจ ต้องคลี่คลายซะแล้วเรา
นี่ไงคะ
ไม่ว่าเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่
สายลับที่จะพาเราไปทำความรู้จักกับเหยี่ยวด่างดำขาว
นอกในตัวเธอและเขา
มีสายลับเบส สายลับบอมสายลับอัพ
เด็ดดอกไม้ใหญ่สะเทือนถึงดวงดาว
แล้วก็สายลับอ้ำ
โลกผูกพันเรื่องราวเป็นหนึ่งเดียว
2 อ 2 บอเลยนะคะ
เพียงเธอเปิดใจเปิดกายให้เรียนรู้
เอาเจออะไรบ้าง
เจอเหยี่ยวครับสองตัว
สังเกตดูเธอจะเห็น
สีอะไรสีอะไร
เก็บเบาะแสหลักฐานที่จำเป็น
นี่ครูเบนซ์ค่ะ
เป็นความรู้ให้สายลับ
เป็นที่ปรึกษาชุมนุมรักธรรมชาติ และเป็นคนเริ่มต้นชักชวนให้สายลับของเรามาสนใจการดูนกค่ะ
สีน้ำตาลกับเหยี่ยวสีดำขาว มันเป็นกลุ่มของเหยี่ยวทุ่งนะ
ครับ
เหยี่ยวทุ่งเดี๋ยวอธิบาย ดูนกไม่เอา bird guide มาเลย <laughs> เก่งเก่งมากอะ <laughs> โอ้เซียนแล้วเนี่ยเคจิไม่ใช้ bird guide เลย
เกจิอาจารย์
<laughs> มา ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันไม่หนีหรอกนะ ตัวดำสีดำขาวตัวไหนเมื่อกี้ นี่เหรอ เนี่ยเหยี่ยวด่างดำขาว ดูภาพดูภาพตัวไหน
มีสองตัว
มีสองตัว ตัวสีดำ นี่คือตัวผู้เห็นตัวสีดำขาวนะครับนี่เป็นลักษณะของตัวผู้ นี่จะแยกได้ชัดแล้วก็มีพบหากินแถวเนี้ย นะครับ นี่ สีน้ำตาลนี่ครู ไม่เห็นไม่ชัดนะอาจจะเป็นตัวเด็กก็ได้นะครับเป็นตัวเด็กคือเหยี่ยวเด็กเหยี่ยววัยรุ่นเนี่ย
เป็นตัวเมีย
หรือตัวเมียก็ได้แล้วก็อาจจะเป็นชนิดอื่นก็ได้นะครับเพราะว่า สีน้ำตาลนี่
คล้ายกัน
บอกแค่สีน้ำตาลนี่ยากนะฮะแต่ถ้าเป็นสีดำขาว <coughs> ชัดเจนอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นตัวผู้จำแนกได้ง่ายเนาะเป็นกลุ่มของเหยี่ยวด่างดำขาว เป็นชนิดของเหยี่ยวด่างดำขาวคือกลุ่มของเหยี่ยวทุ่ง นะครับโอ้มีหลายชนิดนะครับเหยี่ยวทุ่ง
เหยี่ยวทุ่งเป็นนกอพยพค่ะ มาอยู่ประเทศไทยยาวนานประมาณ 6 เดือนต่อปีค่ะ ในประเทศไทยพบเหยี่ยวทุ่งทั้งหมด 5 ชนิดนะคะ คือเหยี่ยวทุ่งด่างดำขาวที่สายลับของเราเจอค่ะ อีกชนิดที่พบได้บ่อยเช่นกัน ก็คือเหยี่ยวทุ่งเอเชียตะวันออก ส่วนที่หาเจอยากๆมี 3 ชนิดค่ะ นั่นก็คือเหยี่ยวทุ่งพันยูเรเซีย เหยี่ยวทุ่งแถบเหนือ และเหยี่ยวทุ่งสีจางค่ะ
แต่ที่เยอะที่สุดในเมืองไทยตอนนี้นะครับ ที่มีการสำรวจพบนี่อยู่ที่หนองหล่มเชียงแสน อยากไปไหม
อยากครับ
อยากเห็นเหรอ
อยากเห็น
อยากเห็น งั้นก็ คือเราต้อง ทำงานก่อน
ก่อนจะทำภารกิจตามหาความลับของเหยี่ยวทุ่ง สายลับของเราต้องทำภารกิจแรกให้สำเร็จก่อนค่ะ นั่นก็คือการรวบรวมและคัดแยกขยะจากในโรงเรียน เพื่อเป็นทุนค่าขนมในการออกไปเรียนรู้ค่ะ
อนุญาตครับเอาขยะมีขยะครับ ขยะครับ
เอาขยะลูก ครับ ไม่ต้องไปหลายคนหรอกเอาไป นี่ไปคนนึง รักษาเท่าชีวิต
ครับผม
มีสมุดอยู่ในนี้
หมด
มีสอง มีสองเล่ม
สองเล่มแหละ
ไปด้วยเนี่ยเอาตรงนี้ใส่ไปด้วยเลยตรงนี้ยังไม่ได้ตัด อันนี้ตัดแล้วอ่ะใส่ไปเลย
แต่ว่ายังไม่ได้ล้าง
ไม่ล้างก็ได้
มันหอมแล้ว
ไปขายเลย
กระดาษอ้วน
เดี๋ยวลองซ่อคอเหรอ ต้อง
ขยะของมาก
เนี่ย ขยะ กระเดินรวมกี่โล2 โล2 โลจะ3 โลอ่ะคือ3 โลเลย ทำมาเพิ่มน้องซ่อมมาแหมเลยวันปอ กิน
ได้กี่บาทแล้วพอสามได้กี่บาทนะเธอ
เดี๋ยวนับแล้ว
นับ ไม่ครูหน่อย
นับล่ะนับล่ะ
ฮะ
นับล่ะ
ทั้งเทอมได้กี่บาทละ
เดี๋ยวนับมันรู้เป็นโด
ปสามนี่รวยนะ เท่าไหร่
ครับแล้วนับอ่ะ ดอ ดอ
ขายขยะหมดเลยเหรอป.3เหรอ นับดูสิ
70 80 90
อันนี้
90เหรอ
15 สตางค์
ร้อย ร้อย
สะสมไปทีละนิดทีละหน่อยครับ ได้18ครับ100 118ครับ
ถ้าขายหมดนี้ก็ พอเงินพอที่จะพาไปดูนกได้ครับ เอาหน่อย
เย่ได้ไปแล้ว
ภารกิจแรกสำเร็จค่ะ สายลับของเราได้รับอนุญาตให้ไปดูเหยี่ยวทุ่งได้แล้วนะคะ จากอำเภอพานไปอำเภอเชียงแสน ระยะทางประมาณ 139 กิโลเมตรค่ะ เมืองเชียงแสนเป็นเมืองชายแดนติดประเทศลาวและพม่านะคะ น้องๆคงเคยได้ยินชื่อสามเหลี่ยมทองคำเป็นจุดที่แม่น้ำรวกและแม่น้ำโขงมาเจอกันนะคะ ที่นี่มีนกอพยพหลายชนิดค่ะ ส่วนหนึ่งสันนิษฐานว่าเพราะนกอาจจะบินตามแม่น้ำโขงลงมา แต่เรื่องนี้ไม่มีข้อมูลชัดเจนนะคะ เรายังคงต้องศึกษากันต่อไปค่ะ สายลับของเราเดินทางมาถึงแล้วค่ะ ตามเบาะแสที่สืบหามา เวลาเย็นๆแบบนี้ เหยี่ยวทุ่งจะออกมายืนบนพื้นดิน ไม่ไกลจากจุดที่นอนมากนัก เลยขอมาซุ่มดูก่อนวันแรกค่ะ การซุ่มดูนกที่มีประสาทสัมผัสและขี้ระแวงมากๆอย่างเจ้าเหยี่ยวทุ่งจำเป็นต้องใช้บังไพรเพราะนกสังเกตเห็นความผิดปกติ นกก็จะบินหนีไปทันทีค่ะ บังไพรจึงหมายถึงการอำพรางหรือพรางตัว อาจเป็นบังไพรสำเร็จรูปที่มีขายกันทั่วไป หรือทำกึ่งถาวรด้วยวัสดุธรรมชาติอย่างที่น้องๆสายลับของเรากำลังเข้าไปซุ่มอยู่ก็ได้ค่ะ
เมื่อกี้มันนอนแล้วเขามาเสียงดังมากเมื่อกี้ลงตัวนี้แล้วก็เสียงดังเกินมันก็บิน
เราอยู่เงียบๆกันนะ
เนี่ยพูดได้ ไก่
อยู่เข้ามาเดี๋ยววนมา
เดินไปแล้วก็เหยี่ยวทุ่ง ตัวนี้แหละนี่ขาวเม็ดแจ๊
อ้
ทุ่ง ยู เรเซีย เห็นละ ได้203 203
ลำมันมุดตัวใด
ไหนตรงนี้
ยูเรเซียอีกแบบแม่น
อันนี้ข่าวหมดเลย
นี่ก็มีเส้นสีดำจากตาเข้ามาที่หูก็
ต้องไปพอ
ไปดูเลย
คำมันคืออย่างคู่เฉลยนะ
เดี๋ยวค่ะ
เมื่อกี้ นกตัวบินนั่นพอมันก็เลยบินไปตัวกับเรือ
ครับ
อยู่นาง
ตัว
เดี๋ยวละยูเรเซีย
พี่ตัว เดี๋ยวคุณต้องดูผมครับ
เอ้ยไม่ ก็มันลบ
นี่ขาดดำก็ล่ะ
ก็เหมือนมันขาดเลย
นี่ขาดสีน้ำตาลก็
ไม่ขาดตุยอันนี้ครับขาดมา
ในบรรดาเหยี่ยวทุ่งทั้ง 5 ชนิด โดยเฉพาะนกวัยเด็กจะคล้ายคลึงกันมากค่ะ ถ้าไม่ชำนาญจริงๆ ควรใช้คู่มือดูนกประกอบในการจำแนกประเภทนะคะ อย่างวันนี้สายลับของเรากำลังตรวจสอบอยู่ค่ะ ตกลงสรุปว่าเป็นเหยี่ยวทุ่งยูเรเซียอย่างที่คิดไว้ตอนแรกหรือเปล่าคะ สายลับเบส
ด่างดำขาว
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้
ตัวกี่ตัว
ตัวเดียว
เหยี่ยวด่างดำขาววัยเด็กจะมีสีออกน้ำตาลค่ะ ทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียจะคล้ายกันมาก แยกออกได้ยาก แต่หากเป็นตัวเต็มวัย ตัวผู้จะมีสีขาวและดำ ส่วนตัวเมียจะมีลายขีดสีน้ำตาลเข้ม ตั้งแต่คอจนถึงไหล่เลยค่ะ ตอนนี้เหยี่ยวเริ่มบินวนแล้วค่ะ อย่าลืมสังเกตการบินของเหยี่ยวทุ่งนะคะ เพราะพิเศษกว่าเหยี่ยวชนิดอื่นค่ะ
บินจ้าเนาะ เหยี่ยวที่บินจ้า ที่สุดเลยคือจะบินอยู่กับที่จ้าฟืบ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 แบบซึ่งแตกต่างกับเหยี่ยวอื่นที่ อินทรีกับบินเร็ว แต่เหยี่ยวทุ่งนี่มัน เป็นที่ ส่วนต่างกับเหยี่ยวชนิดอื่นเนี่ยนี่เหยี่ยวปีกแหลมนี่คือเป็นเหยี่ยวกลุ่มที่บินเร็วมาก
เวลาออกล่าเหยื่อ เหยี่ยวทุ่งจะบินต่ำๆ เหนือทุ่งหญ้าทุ่งนาไม่เกินยอดตาล แล้วก็จะบินวนเป็นวงกลม นักปักษีวิทยาจึงตั้งชื่อตระกูลของเจ้าเหยี่ยวทุ่งว่าเซอร์คัส ซึ่งหมายถึงวงกลมนั่นเองค่ะ
ตกลงทำไมมันถึงบินช้า
เอามันจุด
เห็นไหมมันแตก
เอามันร่อนอย่างเดียว
ร่อนอย่างเดียวร่อนเพื่ออะไรอ่ะ
หาเหยื่อ
หน้ามัน ไอเปรียบเทียบหน้ามันไอหน้ามันแบนหรือหน้ามัน แหลม
แรม
แลน
อยู่ทุ่งนะหน้ามันกลมหรือ
หน้ากลม
หน้ากลมเหมือนนกอะไรหน้ากลม
มันก็นกอะไรวะนกแสก
นกแสกคือนกเขาใช่ไหมหน้าเวลามันบินกระพือปีก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้บินช้าๆหน้ามันก็จะก้มลงโอ้มันใช้ฟังเสียงเลย
เสียงเหยื่อ
เหยื่อเช่นอะไร
หนู
เช่นหนูนั่นแหละมันก็เลยบินช้าๆรอให้หนูออก วิ่งออกมาจากพงหญ้าแล้วมันก็ฉกจับ
การบินช้าถือเป็นความสามารถพิเศษที่ทำได้ยากกว่าการบินเร็วนะคะ เหยี่ยวทุ่งทำได้ก็เพราะว่ามีพื้นที่ปีกกว้างค่ะ ถ้าเราวัดจากปลายปีกข้างหนึ่งไปจนถึงอีกข้างหนึ่งอาจจะมีความยาวเป็นเมตรเลยค่ะ เมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวที่เบามาก นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เจ้าเหยี่ยวทุ่งบินช้าแล้วก็บินขึ้นลงในแนวดิ่งได้ค่ะ
ตัวแรกมันบอกก็ถ้าตัวแรกตัวที่เป็นแบบ
หน่วยเสียงตายอะมันก็ตัวอื่นก็จะมาลง ต้องรอตัวแรกก็ ถึงจุดอ้าวเห็นปะมันแข่งกันบินจากให้มาแล้ว
อันนี้นี่ด่างดำขาว
ดูเห็นเลยครับ
หันปีกตั้งนสีขาวๆอะ
ที่อย่าเพิ่งมันลงรุ่นมาลงน่าจะก็นะ
เหยี่ยวตัวแรกเกาะพื้นแล้วค่ะ
โอ้สีสวยมากครับ เห็นไหมพี่ ยัง
เดี๋ยวมันประชาติที่อับ
ปั๊บชัดกันใจเย็นๆมันก็ยี่แล้วมันบานเบียนหรอก
ปั๊บอะ โอ้อัพ
หัวสียัง ตัวสียัง เห็นทุกคนแล้วมันก็ฮะ
ครับ
ขึ้นมาในใจ ต้องคลี่คลายซะแล้วเรา ไม่ว่าเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ นอกในตัวเธอและเขา เด็ดดอกไม้ใหญ่สะเทือนถึงดวงดาว โลกผูกพันเรื่องราวเป็นหนึ่งเดียว
เด็กๆเห็นเหยี่ยวด่างดำขาวกันชัดๆแล้วใช่ไหมคะ ตัวที่เห็นอยู่นี่เป็นตัวผู้โตเต็มวัยค่ะ สวยๆแบบนี้เราไปวาดภาพเก็บบันทึกไว้กันดีกว่าค่ะ
ถึงเวลาบันทึกธรรมชาติกันอีกแล้วนะครับเด็กๆวันนี้เรามา บันทึก นกอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นนกนักล่าคือเหยี่ยวด่างดำขาวนะครับ เราจะวาดเหยี่ยวตอนนี้เราจะวาดเหยี่ยวที่เกาะบนในทุ่งนาครับพอเวลาเขาเกาะบนพื้นเนี่ยตัวเขาจะเอียงๆนิดนึงเดี๋ยวเราหาเส้น เราก็จะลากเส้น เอียงๆแนวประมาณตัวเขานะครับเสร็จแล้วลำตัว ก็จะเกิดจากไข่ ฟองใหญ่เหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมครับไข่ฟองเล็กที่เป็นหัว รูปทรงปีกก็จะเป็นสามเหลี่ยม ปีกของเหยี่ยวเนี่ยจะยาวมากเพราะฉะนั้นมันจะยาวเกินตัวออกไปเกือบเท่าหางเลย บางชนิดก็ยาวกว่าหาง เสร็จแล้วก็หางก็เป็นรูปทรงคล้ายๆโคนไอติมเหมือนกันแต่ตรงปลายเนี่ยจะไม่แหลมเปี้ยว เสร็จแล้วก็ขาของเขาเนี่ยจะมีขนคลุมแข้ง แล้วก็มีขายาวนิดนึงที่แข็งแรง ก็มีนิ้วเท้าที่เป็นกรงเล็บที่แข็งแรง เราก็จะแอบเอาขาหน้าบังไว้นิดนึง เสร็จแล้วก็ ต่อมาที่หัวนี่ก็มีปากทรงเหมือนจะเป็นกรวยแต่ตรงปลายเนี่ยจะเป็นจะงอยแหลมๆเล็กๆลงมาเพราะปากของเหยี่ยวเนี่ยเขาจะใช้จะงอยอันเนี้ย ไว้ฉีกเหยื่อ ที่เขากินเป็นอาหารนะครับ เมื่อเราได้โครงร่างแล้วเดี๋ยวเราจะ เริ่มลงเส้นนะครับ สำหรับคนที่พอใจเส้นดินสอที่เราลงเนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องตัดเส้น ก็ได้นะครับ แต่ในกรณีนี้ผมจะเขียนให้ชัดเพื่อให้เด็กบางคน มองเห็นได้ง่ายนะครับ ขอลงเส้นแป๊บนึง เส้นครบแล้ว ก็เริ่มลงสีเลยนะครับ ใครถนัดสีอะไรก็ใช้สีอันที่เราถนัดนะครับ ตาสีเหลืองโคนปากสีเหลือง ขาก็สีเหลือง แต่รู้สึกว่าตรงโคนขาเนี่ย จะเข้มกว่านิดนึง เหลืองเข้มเราเลือกสีเหลืองที่เข้มขึ้นมานิดนึง เรียบร้อยแล้วก็เป็นส่วน สีเข้มของตัวเขาก็คือ ส่วนหัว หลังปีก เราของเขาเป็นสีดำแต่เราจะไม่ลงสีดำก่อนเราจะลงสีที่เป็นสีแสงของเขาก่อน เรียบร้อยแล้วครับ แล้วผมก็จะมีบันทึกนิดหน่อยผมเห็นตอนบินเนี่ยมันสวยดี เขียนความประทับใจของเราหรือสิ่งที่เราสังเกตได้นะครับลักษณะสีขณะบิน อันนี้เป็นเหยี่ยวด่างดำขาวตัวผู้นะครับ เด็กๆบางคนมีรายละเอียดมีการสังเกตอะไรที่มากกว่าของผมเนี่ยจดไปได้เลยนะครับ การวาดรูปเนี่ยนะครับไม่ยากเลยถ้าเราได้ลงมือทำ สวยไม่สวยไม่เป็นไรสมุดบันทึกเป็นของเราเราเก็บความทรงจำเราไว้ ขอให้เด็กๆสนุกกับการบันทึกธรรมชาติทุกครั้งนะครับ
วาดภาพกันเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งผลงานมาแบ่งกันดูทางหน้า Facebook รายการนะคะ หลังจากตัวแรกลงเกาะพื้น ตัวอื่นๆก็ทยอยลงเกาะมาเยอะเลยล่ะค่ะ น้องๆทางบ้านลองช่วยกันนับดูนะคะ ว่ามีประมาณเท่าไหร่
4 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
คือที่ห้องขาไป
โอ้โหลงติ๊กแล้ว2 10
แต่กี้นี่ขาวใหญ่มัน
โชคดีมากแล้วนี่นะดี ตรงนี้จะเห็น
อยู่หน้านี่
เรือเอาบอล
สีแอมตัวแม่ตัวเต็มวัยงามมัน
ครับตาสีเหลืองคือเต็มไว้ละ
ผมเพิ่มไปที่ ตัวผู้ที่กันยาย
สังเกตถ้าเยียวเด็กตาจะสีดำ
สีของม่านตาในเหยี่ยวจะเกิดจากการสะสมของเม็ดสีแคโรทีนอยด์ซึ่งเหยี่ยวไม่สามารถจะสร้างได้เองนะคะ แต่รับมาจากเหยื่อหรืออาหารที่เหยี่ยวกินค่ะ ค่อยๆสะสมจนสีของม่านตาเปลี่ยนไป เมื่อเป็นเหยี่ยวโตเต็มวัย ม่านตาจะมีสีเหลืองสดค่ะ
มันเกาะแล้วมันก็บินขึ้น
ครับเป็น43มาแล้วนับ
43 44
เขาไม่ได้บินนอนเนี่ยมันมานอนเนี่ย
อ๋อการเดี๋ยวกัดเดี๋ยวมดแสงมันก็ปุ๊บขึ้นไปแล้วก็ไปตีวง เหมือนกัน
อยู่วงก่อนแล้วก็
ตอนนี้ใกล้ค่ำนกกำลังจะบินไปนอน สายลับของเราก็เช่นกันค่ะ
สักตัวเลย
หมดแล้ว
ตัวยูทูบพันอีเชียตรงนั้น ตาเหลืองเนาะเท่ก็ สุดยอดเนาะ คุ้มค่าก็
คุ้มค่าแล้วเราจะพูดอะไร
ผ่านขั้น
ตื่นเต้นที่เห็นใกล้ชิดขนาดนี้ครับ
เคยเห็นขนาดนี้ปะ
ไม่เคยครับ
อ่ะเรา
เห็นอะไรบ้างอ่ะที่วันนี้เดี๋ยวทุ่งเนี่ย
เหยี่ยวด่างดำขาว ทั้งตัวผู้ตัวเมียและ วัยเด็ก
ด่างดำขาว ตัวผู้อ่ะตัวผู้สีอะไรชัดเจนเลย
ตัวผู้สีขาวดำ
ขาวดำอะไรดำอ่ะ ปีกกับอะไรที่เห็นชัด
หัว
หัวดำ เอาชนิดเดียวเนี่ยคือด่างดำขาวแล้ว เอาประเภทไอเพศไหนอีกเพศตัวผู้ละ
เมีย
ตัวเมีย โดยส่วนรวมตัวเมียสีอะไร
สีน้ำตาลสลับ
น้ำตาลสลับขาว เอาแล้วอีกตัวนึงที่ยากมีตัวเด็ก
ตัวเด็กตาหลอก
ตาหลอกตรงไหนตาหลอก
ตรงท้ายทอย
ท้ายทอยเขาเรียกท้ายทอยนะครับเรียกให้ถูก
รู้ไหมว่ามันมาเกาะทำไมครับ
มันมา
พัก
เหนื่อยจากที่บินมาไกล
พักเหนื่อย
บินมาไกล
เออแล้วมันนอนที่ไหน
นอนทุ่งหญ้า
อยากเห็นที่นอนมันปะ
อยาก
งั้นอาจารย์ว่าไงดีพรุ่งนี้
ครับพรุ่งนี้มีภารกิจต่อที่จะต้อง ตามไปดูว่ามันนอนยังไง นะไม่มีไข่นะอ้ำไม่มีไข่ <laughs> มันนอนพักเฉยๆนะแล้วมันจะมีคายออกมา ไม่รู้นะคายก้อนอะไรไม่รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้
เป็นไรขยุกขยิกเนี่ย บอกเลยว่ามีอะไรเยอะ
ยุงกัด
ที่นี่อะไรดุที่สุดครับ
ยุงครับ
ยุงครับ
ภารกิจวันนี้สำเร็จลุล่วงอย่างสวยงามค่ะ เจอเหยี่ยวด่างดำขาวที่ลงมายืนอยู่บนพื้นดินมากถึง 43 ตัวแต่สายลับของเรายังไม่หมดความอยากรู้เพียงเท่านี้นะคะ พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อค่ะว่าสายลับของเราจะหาที่นอนของเหยี่ยวทุ่งเจอกันหรือเปล่าค่ะ
สำหรับพื้นที่เวียงหนองหล่มนะครับหรือผมใช้ คำเรียกว่าปางหุ้งเพราะว่าเป็นที่รวมชุมนุมของเหยี่ยวทุ่งนะครับเหยี่ยวทุ่งเนี่ยเป็นนกนักล่าหนึ่งใน 55 ชนิดของประเทศไทยนะครับอยู่ในสกุลเซอร์คัส นะครับซึ่งลักษณะของพื้นที่เวียงหนองหล่มในอำเภอแม่จันและอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นลักษณะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ นะครับซึ่ง ถ้าสืบประวัติไปจากการสอบถามชาวบ้านเนี่ย เกิดจากลักษณะของทะเลสาบในสมัยก่อนเนี่ยน้ำแห้งลงเรื่อยๆก็ทำให้มีหญ้านะครับไทรนะครับหญ้าคาสูงขึ้นมานะครับและเหยี่ยวทุ่งเนี่ยเป็นเหยี่ยวที่มีลักษณะนิสัยในการนอนในเวลากลางคืนเนี่ยต่างจากเหยี่ยวและนกอินทรีหรืออีแร้งซึ่งอยู่ในกลุ่มนกนักล่าเหมือนกัน เขาจะนอนบนพื้นดิน นะครับหรือว่าในทุ่งหญ้าซึ่งเป็นแหล่งอาศัยที่เขาเกิดขึ้นมาในถิ่น อาศัยในฤดูผสมพันธุ์ซึ่งอยู่ในประเทศรัสเซีย จีน เกาหลี ญี่ปุ่น นะครับแต่นี้ลักษณะของทุ่งหญ้าที่มีพื้นน้ำอยู่ด้านใต้ที่เรียกว่าพรุทุ่งหญ้าเนี่ยนะครับเป็นเสมือนปราการป้องกันศัตรูผู้ล่าในเวลากลางคืน เนื่องจากนกนักล่าชนิดอื่นเกาะคอนอนบนที่สูงเขาก็จะปลอดภัยระดับหนึ่งแต่เมื่อเหยี่ยวทุ่งมานอนใน ทุ่งหญ้าหรือบนพื้นดินเนี่ยเวลากลางคืนถ้าเกิดมีศัตรูผู้ล่าในพื้นที่เช่นพังพร นะครับเดินเข้ามาก็จะชนกับต้นหญ้าแล้วก็การเดินทางเข้าไปในจุดนอนของเหยี่ยวทุ่งก็ลำบาก เขาก็จะรู้ตัวก่อนแล้วก็สามารถบินหนีได้ แต่นี้ลักษณะการรวมกันนอนเป็นฝูงซึ่งอันนี้เป็นนิสัยรวมฝูงของเหยี่ยวทุ่งนะครับซึ่งพบไม่บ่อยในนกนักล่าชนิดอื่นๆเนี่ย ก็ที่เวียงหนองหล่มหรือปางหุ้งเนี่ยจากการสำรวจของกลุ่มศึกษาเหยี่ยวและนกอินทรีในประเทศไทยเราพบว่ามีเหยี่ยวทุ่ง4ชนิด นะครับจากจำนวนทั้งหมด5ชนิด นะครับมีจำนวนอยู่ประมาณ500ตัว โดยเฉพาะเหยี่ยวด่างดำขาวซึ่งเป็นเหยี่ยวที่สวยมากโดยเฉพาะตัวผู้มีสีขาวและดำ นะครับก็มีอยู่ประมาณ200ตัวซึ่งถือว่าเท่ากับ 1% ของประชากรทั่วโลก นะครับที่พบนะครับอยู่เฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกแล้วก็ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในฤดูหนาว ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับเขามีแนวคิดที่คนอยู่ได้นกอยู่ได้นะครับไม่รบกวนนะครับแล้วก็มองว่าสัตว์เหล่านี้เนี่ยอพยพหนีร้อนมาพึ่งเย็นในความเป็นจริงคือหนีหนาวมาพึ่งความอบอุ่นในบ้านเราเพราะว่าจะพบในฤดูหนาวนะครับก็ทำให้สัตว์ป่าคือเหยี่ยวด่างดำขาวในกรณีนี้ก็วางใจแล้วก็ มาพักอาศัยทุกปีนะครับและจำนวนก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งเราก็ติดตามนับจำนวนสำรวจนะครับแล้วก็มีการจับใส่ห่วงขาแล้วปล่อยนะครับเพื่อจะเก็บสำรวจโรคเก็บสำรวจข้อมูลทางปักษีวิทยาเพื่อจะรู้จักเขาให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นลักษณะของพื้นที่ร่วมกับชุมชนนะครับเป็นปัจจัยหลัก2อย่างที่ทำให้เหยี่ยวทุ่งเนี่ย เรียกปางหุ้งว่าบ้านในฤดูหนาว
พรุ่งนี้ติดตามกันต่อกับสายลับทั้ง 4 ในภารกิจตามหาที่นอนเหยี่ยวทุ่งค่ะ น้องๆทางบ้านคนไหนอยากเป็นสายลับทำภารกิจแบบนี้ เขียนแนะนำตัวเองกันมาได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมบอกนะคะว่าสนใจความลับของธรรมชาติเรื่องไหน ส่งมาตามช่องทางติดต่อรายการเหล่านี้ได้เลยค่ะ
ชาติดินน้ำลมและไฟ
แล้วพบกันใหม่ทางไทย PBS นะคะ
รอให้เราไปคนดู ธรรมชาติร้อยเรื่องราวมากมายก้าวออกไปสู่คนดู Nature Spy สายลับธรรมชาติ